มาแล้วครับคันนี้ครับ ที่เห็นนี่เครื่อง แอล เอส Motor เครื่อง แอล เอส นี่ออกมาจากรถอเมริกันคาร์
Chevy
อ่า
แอล เอส ส่วนใหญ่ถ้าท่านนึกถึงที่มันอยู่ก็คือ Corvette ฮะ
Corvette ใช่
อยู่ใน Corvette ทุกๆ generation จะใช้เครื่องรหัส แอล เอส
ครับ นี่ครับเลกเก้อ่างทอง
นั่นแน่
อิทธิพรชื่นใจครับ Mactec Racing เครื่องคันนี้ แอล เอส ครับ เทอร์โบ สอง speed ผลิตโดย Mactec ครับ จูน by บุ้งจูนเวอร์
Spotter โดย My Friend ครับ
ปอนเทค
เบญจรงค์ชมายกุล
คันนี้นี่แรงม้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าครับ โอ้โห
มุมนี้โคตรหล่อเลยอะ
นะ
มุมนี้มันเหมือนนักร้องเนี่ยคู่แข่งไมค์ปรินซ์ปรินซ์
อะไร Prince อ่ะ
คู่แข่งไมค์แจ็คสันอะ
อ่า
หนวดมันเหมือนนะเหมือนปรินซ์ไหม
อ่าใช่
นี่โคตรแก่เลยกู
<laughs>
ไม่ได้แก่นะครับก็เรียกว่าแก่แดดดีกว่า
เรียกได้ว่า run นี้
เขาทำอะไรกันวะน่ะ
<laughs> หาลายหาลายที่ถูก
หาลายหาลายหาลาย
เรียกได้ว่า run นี้เป็น run Official แรกของเลกเก้อ่างทอง เพิ่งทำรถคันนี้มาเสร็จ ไม่นานนี่เองครับ
เฮ้ยท่าดีว่ะท่าดีว่ะ
เอา เอาอ่ะ
เสียงหวานเจี๊ยบเลยฮะ
เอ อ
เสียงหวานเจี๊ยบ
อ่า
เฮ้ยเสียงนี้แม่งเสียงคุ้นเคย
เออ
ใช่เลย my friend
นี่ครับก็เรียกว่าเอา เลเก้อย่างที่บอกครับ คันนี้เพิ่งทำมาไม่นานนี่เอง อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย ลงมาวิ่งลองมาซ้อม แล้วก็อย่างที่บอกครับ run นี้เป็น run Official แรกของเขาเลยครับกับการแข่งขัน
อืม
Souped Up ครับ ก็เรียกว่าเอาให้ปอนมาช่วยแนะนำแนวทางต่างๆ
อืม
ลุ้นเลย
คิดกันขำๆครับ
ครับ
ต่อหก ตาย
อ่า
คิดว่าคืนนี้น่าจะเร็วสุดแล้วล่ะน่าจะนะครับแต่ถ้าเอา
อ่า อ่า
new record เลย
ครับ
พรุ่งนี้ก็ ก็น่าจะปวดหัวครับที่นอนมารีน่าต้องเข้า
นี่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 ถุงมือนี่เป็นไงเอ
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เออมันต้องอย่างนี้มันดู
อ
International Development System
อ่า <laughs> เดี๋ยวให้อ่า มอนซ่ามาขายถุงมือปัดยาง
มีเลยนะเขามีเลยแล้วเป็นสีเหลืองสีแดงสีอะไรผมเห็นอยู่
จีมีมีมี อ่า
ปอบอกว่าเฮ้ยใจเย็น เบาๆนะผมออกไปมันไปเลยนะ
อืม
เฮ้ยใจเย็น
มาดูครับ ลุ้นเลขหกก่อน
ผมว่าหก ออกมาตั้งลายขวามารู้มันรถฉกซ้ายครับครับตื้อๆหน่อยหน่อยมันตื้อๆหน่อยหน่อยแล้วจบที่จบที่ ตามธนพงศ์มันไม่ค่อยเดินฮะ
กั้นหายใจไปเจ็ดวิกว่า
เมื่อถ้าเวลานี้เป็นอันดับที่สามครับ ถ้าเวลานี้เป็นอันดับสามครับ
ครับผม
อันดับสามไม่เป็นทางการตอนนี้ครับอันดับสามไม่เป็นทางการตอนนี้
ออกดีนะ ออกดีออกดี